สวัสดีครับ YARIS เข้าใหม่เจ็ดคันนะครับผม วันนี้ผมจะพา มาดูครับเจ้าสองคันนี้ครับเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยราคาดีที่สุดครับ ก็มาเริ่มจากเจ้าคันแรกนะครับเป็น YARIS หนึ่งจุดสอง เอ็น ที ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์เพียง ห้าพัน นิดๆนะครับผมคันนี้เนี่ยสดใหม่นะครับพร้อมรับประกันนะฮะราคาเพียง สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ มาเริ่มต้นที่จากภายนอกนะครับ อ่าคันนี้เป็นสีดำนะครับ สภาพ เนียนๆเลยครับมีร่องรอยขนแมวบ้างนะฮะเพราะว่าคันนี้เป็นสีดำครับจะมองเห็นง่ายนะครับ อ่าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ผ่อนง่ายนะครับผ่อนสบายนะครับ ล้อเดิมนะครับเป็นล้อกระทะนะครับ อ่า ยางใหม่ครับผม พามาดูด้านข้างนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะฮะ รถของเรานะครับรับประกันนะครับตรวจสอบสองร้อยสิบจุดรอบคันนะครับ ไม่มีจมน้ำไม่มีไฟไหม้ไม่มีชนหนักนะฮะ ด้านท้ายนะครับสวยๆเลยเห็นไหมครับ กุญแจรีโมทสองดอกนะฮะ พร้อมขับขี่นะครับเป็นกุญแจสำรองด้วยนะครับ สบายใจได้เลยนะครับออกรถกับที่นี่ ครับก็ ด้านในนะครับ ภายในสวยงามนะฮะสะอาดสดใสเลยนะครับ เดิมทุกจุดนะฮะเบาะเดิมเป็นเบาะผ้านะครับเดิมจากโรงงานเลย พวงมาลัยนะครับเป็นมัลติฟังก์ชันนะฮะมีควบคุมเครื่องเสียงนะครับ อ่าเลขไมล์ของเขานะครับ เพียง ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด นะครับไมล์แท้เดิมนะฮะ อ่าของเราไม่มีกอไมล์แน่นอนนะครับ รับประกันมั่นใจนะฮะ เกียร์ออโต้ครับขับง่ายนะฮะ ก็เดี๋ยวผมพาเปิดท้ายดูนะครับ ช่องใส่ของนะครับ กว้างๆเลยนะฮะ สวยงามนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ ด้านใต้นะครับ อ่า ที่ปะยางฉุกเฉินนะครับ พามาชมห้องเครื่องครับ ความใหม่ความสดนะฮะ เจ้าคันนี้ได้ไปเต็มๆนะครับ ของเหลวถ่ายเรียบร้อยนะครับ แบตใหม่พร้อมใช้งานนะครับผม เครื่องยนต์เรามีรับประกันนะครับ สบายใจได้เลยสำหรับการออกรถกับเรานะครับ ครับก็เจ้าคันนี้นะครับ ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน กว่าบาทนะครับผมผ่อนได้นานสูงสุดเจ็ดปีเลยเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมพามาดูอีกคันนึงฮะ ราคาเท่ากันครับ นี่ครับ ถามว่าทำไมราคาถึงเท่ากันนะฮะ คันนี้เลขไมล์อาจจะเยอะกว่านะครับ แต่ก็ยังน้อยอยู่ดีนะครับ ไมล์อยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ รับประกัน หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลนะครับ ก็มาดูความแตกต่างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะฮะ ดูนะครับ กระจังหน้านะครับ เขาไม่เหมือนกันนะฮะ อ่า เรื่องของดีไซน์ของไฟตัดหมอกก็ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับผม สภาพภายนอกรอบคันนะครับ เรื่องของสีนะฮะ รถทุกคันนะครับ ไม่มีจมน้ำไม่มีไฟไหม้ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะฮะ เรามั่นใจในคุณภาพนะครับ สีสวยนะครับ ล้อเป็นล้อกระทะเหมือนกันนะครับ เป็นเกรดเริ่มต้นนะฮะ เปิดท้ายให้ดูนะฮะ ก็ใส่ของได้สบายครับเหมือนกันนะฮะ ภายในนะครับ นี่ที่ปะยางฉุกเฉินนะครับ เลขไมล์หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยนะครับ ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ครับก็พามาชมห้องเครื่องนะฮะ ความสดความใหม่นะฮะ อ่าพามาดูภายในนะครับ สดใหม่สะอาดเอี่ยมอ่องนะฮะ สำหรับเจ้าสองคันนี้นะครับ ราคาเท่ากันนะฮะ ต่างกันที่ปีและเลขไมล์นะครับ สองคันนี้นะฮะ ก็ผ่อน แปดพัน นะครับ เริ่มต้นนะครับ คันนี้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ไมล์ หมื่นสี่พัน คันนี้ ปี สองพันยี่สิบ ไมล์ ห้าพัน นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ฟรีดาวน์ทุกคันนะครับ โตโยต้าชัวร์ไม่แพงอย่างที่คุณคิดครับ คุ้มค่าแน่นอนครับผม ขอบคุณครับ